มงคลนะคะชีวิต เกิดมาวันนี้ก็โอ้โหเช้านี้วันนี้เราเฮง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 รวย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  อะไรแบบนี้เราก็ต้องพูดให้มันดีๆไว้ก่อน แต่เดี๋ยวอีกเดี๋ยวเพลงค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าอ่ะไปแล้วเหรอยังไม่ไปอีก จนแดนเซอร์เข้าไปแล้วนะ ไม่หรอกพี่ชาก็เกรงใจไม่อยากได้ตังค์น้องๆก็คิดว่าแบบว่า อ่ะเดี๋ยว อ๋อพี่ยุ้ยอยู่นี่เองสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะช่วยร้องอีกไหมคะ เดี๋ยวส่งไมค์ไปจะช่วยใช่ไหมคะ แต่แถวนี้ช่วยอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องขอชม พี่ๆน้องๆพวกนี้กลุ่มนี้จริงๆนะคะคือบางทีอยากจะบอกว่าหยุดมาบ้างได้ไหม <laughs> ไปทุกจังหวัดแบบมันจะกันดารจะต้องขึ้นรถลงเรือลงน้ำลงท่าอะไรแบบ ช่วยหยุดมาได้ไหม <laughs> น่ารักมากขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยขอบคุณถึงจะเป็นน้องแต่พี่ก็ขอบคุณนะคะเพราะว่า พี่ก็ รู้ว่ามันต้องเดินทางมันต้องพักผ่อนมันต้องอะไรแบบมันเหนื่อยอะ แต่ก็ด้วยความรักเราก็มาพาเรามาเจอกัน ป้ายไฟนี่ก็มาตลอดทุกทีนะคะต้องมา เยี่ยมมาก เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยตัวจริงเลยนะเนี่ยอันนี้ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ เขาไปทุกจังหวัดจริงๆนะก็จะสุรินทร์จะอะไรโอ้โหแบบ นี่สุไหงโกลกจะไปไหมอ่ะ